ตอนนี้กำลังจะขึ้นกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะอ่าตอนนี้นะคะก็ฟ้าจะพาเด็กๆนะคะ
ดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ หนูอิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เราจะไปกันที่ปางช้างนะคะ
ก็วันนี้นะคะวันหยุดนะคะวันหยุดหนึ่งวันนะคะให้เด็กๆ
มันหยุดสามวันนะคะ
วันหยุดสามวันแต่มันมีให้เวลาหนึ่งวันใช่ไหมลูก
ไม่ได้
<laughs> โอเคนะคะตอนนี้ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนธรรมนูญวิถี สู่ถนนหมายเลขสี่ศูนย์เจ็ด
ปาริสจะไปไหนนะครับ
ไปคือช้างไปดูช้าง
ไปดูช้างที่ไหนครับ
ช้างช้าง
ไปกับใครครับ
ต้องการที่สามารถเป็นการการบาติกาการจากการการการ ถึงแล้วเหรอพี่
ถึงแล้
สวยอ่ะ
ว
ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะคะ
ปาริสจะมาดูอะไรครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะอุ้ย
ฮะ
ครับครับ
จะอยากขึ้นรถนี้ไหม
อยากสิ
เอ วี ที
โอ้ยต้องขึ้นอยู่แล้วค่ะพ่อ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ในปางช้างกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
Run.
สำหรับกิจกรรมขับรถ เอ ที วี ตัวนี้ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะให้เข้าไปถ่ายด้านในเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกิจกรรมที่ช้าง หนึ่งร้อย
โอ้ดีใจมาก
ผู้ใหญ่อยู่ที่ ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าจะได้นั่งช้างขับรถ
ใจมากนะคะทุกคน
เอ ที วี ตามด้วยยิงปืน
ผมจะเอาให้หมด อ่ะตอนนี้เราก็ได้ตั๋วกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ
นั่นเธอต้องถืออะไรอยู่นั้น
ถือกล้วยเอาไว้ให้ช้างกินค่ะ ป้อนช้างน่ารักน่ารัก
เอารูปกิจกรรมแผ่นป้ายลงเฟซได้ลูกค้าได้นะคะ
ได้ ได้ค่ะได้ได้ค่ะ เจอลูกค้าก็ฟ้าด้วยนะคะวันนี้
อ่ะ ชนะสิบบาทค่ะ
แล้วก็ได้โปรพิเศษด้วย อ่ะตอนนี้นะคะเด็กๆก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะตอนนี้ช้างกำลังเดินมาหาเรานะคะ
แต่
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นช้างกันนะคะ
จะคือช้างเหรอ
ช้างทั้งหมดกี่ตัวเลยต๊ะ
ช้างทั้งหมดสามตัวนะคะทุกคน
ต๊ะจะขึ้นกับอาบีหรือว่าจะขึ้นกับอุมี
งานอยู่งานอยู่
โอเค อ่ะฮะ
มันมีนั่งกลางเลยค่ะ อ้าวเดี๋ยวให้น้องส่งน้องไปนี่ปึ๊ด ไป
เดี๋ยว
จับด้วยนะลูกนะ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นกันแล้วนะคะที่จุดนั้น
เอาเท้าซ้ายแตะครับขยับไปเลยลูก
โอเค
ไป
เอ้า นี่นี่ บางอีกนะครับอีกนึง
อันเนี้ย
โอเคครับ
โอเคโอเค
มันเดินเร็วจัง
อืม
ตรงนี้มันแรง
อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ช้างไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
ช้างดื่มน้ำอยู่
ตอนนี้ช้างดื่มน้ำอยู่นะคะ ไปก่อนนะคะ
โอ้ยช้างจะลงน้ำแล้วต้อ
สนุกมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูช้างลงน้ำกันนะคะ
มีอุมีอุมี
ยา สนุกมากเลยนะคะ มันยิ่งลึกค่ะ
สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
ปาริส ปาริสนายกัดจอเนาะ ฮะ ปาริสขึ้นอะไรอ่ะนั้น
ปาริสขึ้นช้าง
อุมีขึ้นอะไรอ่ะนั้น
ขึ้นช้าง ปาริสตื่นเต้นไหมลูกหนูปาริสตื่นเต้นไหม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนช้างนะคะ
ค่ะตอนนี้ไม่รู้ช้างจะไปไหนนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ
นะคะตอนนี้เราก็อยู่บนช้างนะคะเรานั่งถามนายพรานอยู่นะคะว่าช้างอายุ
จะขายช้างเต็มตัวเลย
บ๊ายบายช้าง
Sedar naik gajah Faris.
ช้างช้าง
พี่เขาส่วนมากพี่ลงยังไง
ที่ขา
มันยกขาให้
ใช่
Run. เอ้ยเอ้ย บายครับ
มันชอบกัดคนนะ
ไม่
มันก็
มันอยู่ดีกินดีมันก็ไม่
ถ้ามันอยู่ไม่กินดีอะ
ถ้ามันหิวมันก็จะกินเรา ถ้ากินอิ่มมันอยู่สบายมันก็ไม่ทำอะไร
ตัวมันใหญ่ เหมือนมากมือจะใหญ่กว่าคน สมาคมกีฬายิง ยิงปืนช้างแต่ว่ายังไงอะคะ
โอ้ สมาคมยิงปืนช้าง เดี๋ยว
มันยิงยังไงมันยิงทำไม ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปจุดหมายที่สองถ้าถึงเราจะต้องป้อนกล้วยให้ช้างก่อนนะคะ สงสารมาก ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะคะ
ฟาริสขึ้นอะไรครับเมื่อกี้
โอเค อะ
ฟาริสขึ้นอะไร
ไปขึ้นช้าง
ขึ้นวัวหรือว่าขึ้นช้าง
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูจระเข้ต่อค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปดูจระเข้เนี่ยเราไปให้อาหารช้างกันก่อนดีกว่า
นะคะตอนนี้ก็เราเสร็จเรียบร้อยนะคะกับภารกิจขึ้นช้างนะคะของเด็กๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างต่อนะคะ
ขี่ช้างกันเสร็จแล้วนะคะเราจะไปป้อนกล้วยให้ช้างกันค่ะไปกันเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ตั้งไว้ก่อน
กลัวต้องกลัวอะไรอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวตาคุณพ่อจะให้ต่อนะคะ
หายไหมเห็นไหม
เดี๋ยวไปให้ตัวอื่นด้วยคุณพ่ออย่าให้หมดสิ
พาริอยากให้แบบนั้นลูกพาริให้หมดแหละพาริให้ดีๆ
หาฟาด
อ่ะสโต๊ก
พ่อหน่อยไปหน่อย
เรือเรือรีบให้เลยเลยเลยรู้สึกยังไงบ้างการให้อาหารช้าง
อ๋อโอเค
กลัวมาก
ก็ ลาให้อาหารช้าง เราอิ่มอกอิ่มใจช้างอิ่มท้อง <laughs> ก็อาหารช้างที่แรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะก็กลัวเหมือนกัน
วันนี้จะไปไหนกันต่อ
เราจะไปดูโชว์จระเข้นะคะ
Run.
Mari tengok apa?
ตื่นเต้นมากดูมันตกใจหมดเลย
Nope. Fari botek, Fari botek. Minyak, minyak, atas, atas, atas. ภารกิจต่อไปเราจะไปไหน เราจะไปขับรถอะไรนะ เอ็น ที วี อ่ะ
รถ เอ็น ที เอ็น ที วีค่ะ
เอ ที วีเอ เอ ที วี ใช่ไหม
ใช่ แต่นึกว่าเป็นทีวีนะคะ
โอเค
ตอนนี้เราก็จะจะขับไปขับรถ เอ็น ที วี นะ เอ ที วี นะคะไปกันเลยค่ะ
ดูคันไหนอ่ะ
ไม่พ้นช้างกับช้างอีกแล้ว กูงามลิกาลิกากันเลย
Fari nak gimana? Fari nak motor nak? <laughs> โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ขี่รถนะคะ เอ ที วี เรียบร้อยแล้วนะคะรอบต่อไปนะคะเราจะไปถ่ายรูปกับสิงโตกันนะคะไป
ค่ะ
ยอ
ได้เจอตัวสดๆนะนี่เจอตัวเป็นๆค่ะ
มาจากไหนนี่
มาจากปัตตานีค่ะ
อ๋อยอยอ
เดี๋ยวให้มาเข้าไปก่อนนะลูกนะดูมาก่อน มา หนึ่งสองสาม
อ่ะเสร็จเรียบร้อยกับการถ่ายรูปสิงโตนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะไปดูโชว์ลิงกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
นะครับพาผู้ลูกหลานมาเที่ยวกันวันนี้นะครับทางด้านนครนี้เราก็มีเกมให้น้อง
ตอนนี้ลิงออกแล้ว
นั่งให้เรียบร้อยเท้าเออ สวัสดีครับ ต่อไปท่าที่สองครับสองมือปั่นหนึ่งเท้าทีครับเลยครับหนึ่งสองสามครับตัวได้ขาด้านบนนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค
Eh, buat lagu tu.
หันหน้าไปเออ เราฟังเสียงนั่งรอก็ได้ครับ
Ada.
เชียร์เชียร์ ชาชาเรามีเกมให้น้องนะครับได้ร่วมสนุกด้วยนะครับ
ลิงร้องเพลงแพ้เลยค่ะฟ้า
ลิงร้องเพลงเพราะไหมลูก Tadi nak pergi tak? Lah, mari.
แยกให้ออกคุณพ่อคุณแม่แยกให้ออกนะครับ
Eh,
เอาละวะ
Hati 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 hati. Hati hati hati. Mari.
โอ้ย
Eh. Pergi tangan perut, pergi tangan perut. Ha. Ah.
ต่อไปครับเชิญครับ นี่ เด็กชายหนีไปแล้วครับอ่าเด็กหญิงมานี่ นี่ครับพี่ไปเร็วกว่าน้องครับน้องมีการ
อ๋อตอนนี้พวกเราก็ทำการแสดงลิงเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไป ทำภารกิจอันอื่นก็คือจะไปดูช้างกันนะคะ
ดูช้างแสดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมจะต้องไม่ถ่ายรูปกับลิงอ่ะเมื่อกี้
อ๋อพอดีว่าพ่อชอบด่าอิงว่าลิงว่าลิง ก็เลยไม่ถ่าย และแล้วก็จบภารกิจนะคะ
เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ตอนนี้เราสามคนกำลังจะเดินทางไป กินข้าว
ข้าวแล้วก็จะไป เซ็นทรัลนะคะ
ไปทำอะไรเซ็นทรัล
จะไปซื้อของจะไปได้ของเล่นค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหมวันนี้
สนุกมากค่ะ
วันนี้จะต้องไปทำอะไรบ้าง
ไปดูลิงช้าง เดี๋ยวยังไปดู
จระเข้
ใช่แล้วก็ไปดู ช้างอีกตัว แล้วก็อีกอย่างก็คือได้ไปถ่ายรูปด้วยได้ไปถ่ายรูปกับสิงโตแล้วก็ได้ป้อนอาหารให้ ช้างด้วยนะคะ
โอเคนะคะก็ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางพาน้องๆไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ไปเล่นของเล่นที่ห้างสรรพสินค้านะคะ สำหรับวันนี้แล้วนะคะ เราสองเราสามคน ขอล่ำลาไปก่อนแล้วเจอกันทริปหน้า
อย่า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามแล้วก็กด
subscribe
ใช่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เป็นพนักงานจากปางช้างเผือกนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะคะอ่าอย่าอย่าลืมนะคะปางช้างเผือกหาดใหญ่นะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะนั่งช้างนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษรีบๆมากันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ